เอาคนอื่นนะ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 
ครูคะ
ขึ้นมาเลย
หนูเบาๆนะเบาๆนะ
จริงๆไว้คนอื่นก่อนได้ไหมเนี่ยหนูไม่น่าจะมาเอาน้องก่อนเพื่อนเลย
ไม่เป็นไร
หนูอุตส่าห์หนูจะขึ้นมาหนูจะมานอน
มึงบ้าที่เกิดมาเนาะเดี๋ยวบอกนี่เด็กเล็ก
ครูคะหนูไม่อยากไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหายใจเขาลึกๆหายใจเขาลึกๆ
อย่าฟ้องใครนะพูดใหม่
ว่าคะหนูเปลี่ยนใจได้ไหมหนูลงไปทันได้ไหม
ฟ้องว่า ร้องไห้ทำไม
หายใจเขาลึกๆไม่เป็นไรหรอกมันต้องผ่านไปได้
เพื่อนเพื่อนเปลี่ยนกับเราไหม เพื่อนเปลี่ยนกับเราไหม ใครเปลี่ยนด้วยหรอ
หายใจเขาลึกหายใจเขาลึกหายใจเขาลึกอย่ามองอย่ามอง มันต้องผ่านจุดกล้าได้เราเรา
หนูกลัว
เออเดี๋ยวมันก็ไม่ เอาลุกขึ้นลุกขึ้น มองเพื่อน
ทำทางไว้เดี๋ยวเพื่อนวิ่งหนี
หายใจเขาลึกๆอย่าไปคิด
หนูไม่หอนได้ไหมเลย
อย่าไปคิดอย่าไปคิด
อย่ามาฟ้องกันนะเนี่ย
จับใกล้ๆอย่าไปอย่าไปอย่าไป
ครูคะอย่าครูอย่าฝึกดิ
เอาอย่ามองอย่ามอง คนอื่นก็โดดได้ทำไมเราจะโดดไม่ได้เอาขาไปใกล้เอาขาไปใกล้
ครูคะครูล็อกดีแล้วยัง
ล็อกดีแล้วล็อกดีแล้วปลอดภัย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 
ไม่ตก
จับใกล้ๆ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 อย่าจับสังกะสี
ไปไหน จะจับทำไมเราพ่อมันไปแล้ว
เออจับตรงนั้นเอา เอาหนึ่งสองไป